ดีจ้าทุกคนวันนี้แม่น้องปุ้มปุ้มพามาดูปลาขึ้นนะคะทุกคนปลามันแบบว่ามันขึ้นหายใจน่ะ หายใจเป็นปลาตะเพียนนะตัวเล็กๆไม่เล็กหรอกบางอันก็เป็นเท่ากับฝ่ามือบางอันก็2-3 นิ้วหนู ปลาเต็มเลยทุกคน เยอะมากแบบว่าเขาเจอน้ำใหม่เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนเนี่ย เขาจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะมาหายใจแต่ว่าแฟนไม่อยู่นะแฟนไปส่งงานอู้แม่น้องปุ้มปุ้มเสียดายไม่มีคนหวานแห นะ ขึ้นเต็มเลยนะโน่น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  คนนะ นะเห็นไหม นะ เขาจะขึ้นมาหายใจแบบนี้เลยนะริมริมน้ำหนู ปลาซิวก็อยู่กลางๆนะ ปลาซิว แม่น้องปุ้มปุ้มจะพาไป ดัก ตรงเขาเปิดน้ำแต่เขาไม่เปิดไม่แรงหรอกโน่นแม่น้องปุ้มปุ้มก็เอาสะดุ้งไปวางไว้ตรงนั้นอยู่แต่ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะ วางแล้วแม่น้องปุ้มปุ้มก็มาเอาที่ดักกุ้ง ปะปะปะ นี่นี่
นี่ค่ะ
นี่ทุกคนปุ้มอย่าไปนะปุ้มอย่าไปนะ นี่ทุกคนตรงเขาปล่อยน้ำแต่เขาไม่ได้ปล่อยแรงนะ ปุ้มจะยกสะดุ้งดู เอาสะดุ้งมาวางไว้
แล้วใครเอาหน่อย
ค่ะไม่ค่ะ ดูสิจะถูกไหม ถูกแต่ถูกไหมหนึ่ง ถูกไหมหนึ่งนะทุกคน ถูกน้อยหนึ่ง เราจะให้ดูเอาสะดุ้งมาวาง น่ะ ถูกไม่เยอะซ้ำ ถูกไม่เยอะนะคะน่ะ น้อยเดียว มันเป็นลูกปลาขาวนะ ส่วนมากจะเป็นลูกปลาขาวปะ ไปดักกุ้งกันเถอะ ดักไม่ถูกเราก็ดักเอาปลาตัวเล็ก มามา ดักเอาปลาตัวเล็กนะเขาเปิดน้ำ เราจะดักเอาปลาตัวเล็กกัน ดักเอาปลาตัวเล็กนะทุกคน หาอะไรวางไว้ข้างบนอ่ะ ไม่ให้มันลอยอ่ะ
แม่ปลาอีก
รถอย่าเพิ่งวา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 ง วาง อาปุ้มเขาจะดักเอง <laughs> ทำดีๆขวางทางรถพี่เขา ทำดีๆ รอบนี้ดักสะดุ้งไม่ค่อยถูก ปลาขึ้นเยอะมาก ไม่ลงไม่ลงนะคะ ไม่ลงนะคะ มันจะตก ขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวแม่ ไปตีได้เนี่ย ขึ้นไปค่ะ ไปแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวหาปูนหาอิฐหาอะไรวางไม่ให้เขาลอยนะ ไม่ให้ลอย ได้ถูกปลา ไป โอ้ย ดักไว้ตรงนี้สองอันนะ ปลาก็จะมาเล่นอยู่น้ำแหละแต่ว่าลองดักสะดุ้งแล้วนะไม่ถูก ปลาเยอะมากเลยทุกคนเอ้ยเดี๋ยวมารอลุ้นตอนเย็นกับแม่น้องปุ้มปุ้มนะคะ พามายกสะดุ้งตอนเช้ามืดทุกคน ลองดูลองดูเช้าเลยนะเนี่ย6 โมงประมาณ10 นาที ลองดูมาลุ้นมาลุ้นด้วยกันทุกคนเยอะมากเลยแต่ไม่รู้จะถูกให้หรือเปล่านะ เนี่ย เดี๋ยวปล่อยให้เขาไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปยก ปล่อยให้เขามา อยู่ฝั่งนู้นก็เยอะหน่อยเดี๋ยวจะพาไปยกฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวต้องปล่อยไว้สักพักหนึ่งทุกคนให้เขามากินหัวอาหารก่อน มาทุกคนเดี๋ยวจะพาไปยกนะ ไปดูกัน ถูกแต่ถูกไม่เยอะนะ ถูกอยู่แต่ไม่เยอะ เดี๋ยวหันกล้องก่อนแป๊บนึง ถูกนิดนึง เราจะเอาไปทำปลาจ่อมนะทุกคน จ่อมปลาซิว เยอะอยู่นะ เดี๋ยวจะเอารำโรย จะเอารำโรยข้างบน <laughs> เล็กเกินไปทุกคนปะ ไปตรงนู้นต่อ ทุกคนเห็นไหมปลาเยอะมากเลยข้างหน้า เป็นปลาซิวปลาอะไรเต็มปลาคงปลาขาว เดี๋ยวแม่น้องปุ้มปุ้มจะลองวางไว้นะ วางไว้ดู ดูลอง วาง ปลาซิว เยอะมากเลยนะดู ในน้ำ ระยิบระยับนั่นคือปลาซิวหมดนะ ปลาซิวหมดเลยแต่หวานแหหวานไม่ได้นะเพราะว่า น้ำมันเยอะ แหลงไม่ทัน เราต้องใช้แบบเนี้ย หรือตะข่าย สองอย่างดู โอ้ยเสียดายเสียดายทุกคน <laughs> แม่น้องปุ้มปุ้มเอาไอ้นั่น เปลือกข้าวที่เขาสีออกมา นู่นลอยหนี กระชังแม่น้องปุ้มปุ้มไปแล้ว <laughs> ไม่ได้เอาอะไรมัดไว้วางไว้ข้างบน ลอยไปกับน้ำแล้วเขาเปิดน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาบ่ ทุกคนเดี๋ยวรอดูนะคะ ทุกคนมาลองยกดูดู เยอะมากแต่ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะ เยอะจริงๆ ได้อยู่ทุกคนไป เอาข้าวเปลือก เอาข้าวเปลือกมาไอ้นี่ นี่ เห็นไหม นี่ เอาข้าวเปลือก <laughs> มายก เยอะมากเลยนะตอนเช้าเช้าปลาซิวอ่ะ อันนี้ยกสองรอบ อันนี้สองรอบไปต่อมาดูตรงนี้ทุกคน แต่เราจะเอาลงไว้ตรงนี้นะ น้องเหมียว เอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอให้เขาไปกินหัวอาหารก่อน เดี๋ยวไปหาน้องเหมียวกัน นี่เป็นปลาขาวนะทุกคนเนี่ย ปลาขาวขึ้นมาหายใจดู เต็มเลย
กลับบ้านค่ะ
กลับบ้าน ปุ้มบอกว่ากลับบ้านค่ะ
แม่เข้าหน่อย
ดูสิคะ เต็มเลย
แม่คะ
ลูกสาวจะเอารองเท้าแล้ว เต็มเลยนะคะ นู่น จะขึ้นแบบนี้เต็มเลยนะ แต่แฟนไม่อยู่เนี่ย
แม่บ้าน
คือปลาขาว จะขึ้นเป็นจุ้มเป็นก้อน แต่ว่าลองดักยกสะดุ้งก็รอบนี้ถูกครั้งละห้าหกตัว ถามว่าถ้ายกนานๆได้ไหม ได้ แต่ว่าปุ้มปุ้มมาด้วยก็เลย จะกลัวปุ้มปุ้มตกน้ำอยู่ไม่เป็นที่ อู้ย ทุกคนเอ้ย สะออนปลา สะออนมากเลย